สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับช่องโมเมนะครับ สวัสดี นะครับ สวนหญ้าสวนนี้นะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านเมตตานะครับ อาหารให้น้องช้างนะครับ สวนหญ้าสวนนี้นะครับ หมดทั้งสวนเลยครับ หมดทั้ง ประมาณน่าจะไร่นะครับนี่ ประมาณไร่กว่าๆนะครับ หมดนี้เลยนะครับ ก็มีพี่น้องควาญช้างสี่เชือกครับ มาตัดกันครับ ในวันนี้ นี่ครับ มีช้างทั้งหมดสี่เชือกมาตัดมาเอานะครับ มีนี่คุณอานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ก็อันนี้วายุกับ
น้องพลอย
น้องพลอยนะครับ เทวฤทธิ์ด้วย
ครับ พลายเทวฤทธิ์ วายุ น้องพลอย แล้วก็พี่โด พี่เมียหมอสน
บัวทอง บัวทอง บัวทอง
บัวทอง
นะครับ นี่ มาตัดในวันนี้นะครับ ก็น่าจะกินหลายๆวันอยู่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอาว่าจะไว้ปลูกด้วยนะครับนี่
จะไว้ปลูกครับ แล้วครับ พันธุ์เห็นหญ้ามันสวย
<laughs> เห็นหญ้าสวยก็เลยว่าจะเอาพันธุ์ไปปลูกด้วยนะครับ จะเอาไปปลูกใบนะครับ ยอดหญ้าก็ให้ช้างกินนะครับ ต้นหญ้าก็เห็นพันธุ์สวยนะครับ ต้นสวยนะครับ คุณอาก็ว่าจะไว้ไปแพร่พันธุ์ต่อนะครับ ไปทำพันธุ์ต่อนะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ คุณแม่รพัสพรนะครับ รพัสพรนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับ เทวฤทธิ์ วายุนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทางพี่ควาญวายุนะครับ หรือคุณอานะครับ ก็ได้ชวนนะครับ คุณลุงอีก บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ที่มาด้วยนะครับ มาตัดด้วยนะครับ สวนแยะนะครับ ตัดได้เร็วมากครับ น้ำจะไม่ท่วมนะครับตรงนี้น้ำไม่ท่วมน้ำก็ระบายได้อยู่นะครับ น้ำก็ระบายออกทันได้อยู่ครับ น้ำท่วมไม่ถึงครับบริเวณจุดนี้ นะครับไม่ท่วมนะครับ เห็นไหมครับ น้ำก็ยังระบายออกครับ เลยครับลุยเลย นี่
เจ็บขา
<laughs>
วันโหหน่วยงานก็ไปพอดีเลยนี่
ฮะอะไรนะครับคุณ
บางครับบางงานเนาะผม ขอให้เจ้าหรอก
พอดีไหมเอาไปปลูกพอดีไหมครับ
พอดีพอดีเลยนี่
ต้นหญ้าสวยเนาะครับนี่
เห็นต้นหญ้าสวยควานหนูไม่มีหญ้าเลย จะเอาพันธุ์ไปปลูกนะครับ
ครับนี่ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณควานเขียวด้วยนะครับที่เป็นสะพานบุญให้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณอานะครับนี่ นะครับเห็น
หญ้าสวยนักครับ
<laughs> ตอนแรกนะครับนี่
ตอนแรกหนักเลยนะครับผม
ควานเขียวปลูกด้วยมือนะครับด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะครับคุณอา <laughs> นี่ควานเขียวปลูกหญ้าสวยนะครับ เพราะว่าเอาใจใส่ ใส่ใจไปด้วยครับหญ้าก็เลยสวย <laughs> ใส่ใจด้วยใส่ นะครับ ใส่ทั้งใจนะครับใส่ทั้งกายไปครับหญ้าก็ จุดสวยก็สวยครับนะครับจุดไม่สวยมันก็มีนะครับ จุดไม่สวยก็มี นะครับเพราะว่าดินตอนที่ปลูกนั้นดินมันแข็งมากครับ ดินแข็งก็เลย นี่ครับจุดที่ไม่สวยแต่จุดสวยนี้ นะครับ จะเยอะกว่าที่ไม่สวยนะครับ นี่ครับจุดสวย ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะครับ คุณแม่ นะครับ รพัสพรมากๆนะครับที่ท่านนะครับ เมตตานะครับ อาหารให้กับ น้องช้างนะครับขอบพระคุณนะครับ ยังได้พันธุ์หญ้าไปปลูกด้วยนะครับ ได้พันธุ์หญ้าไปนะครับ ไปแพร่พันธุ์นะครับ เพราะว่าโอกาสแบบนี้นะครับ โอกาสแบบนี้บางคนเนี่ยหาพันธุ์หญ้าแทบจะไม่มีนะครับ หาหญ้าปลูกนะครับ แต่ละปีแทบจะไม่มีนะครับ โอกาสแบบนี้ก็เลยนะครับ พี่ควาญนะครับ พ่อควาญก็เลยจะเอาหญ้าไปปลูกนะครับ
เอาหญ้าไปปลูกเห็นพันธุ์มันสวยนะครับ
เห็นพันธุ์สวย โอกาสแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคุณอา
ครับผม โอกาสหายากนะครับผม ช่วงนี้
โอกาสหายากครับ พอมีโอกาสนะครับ ก็เลยมีพื้นที่ว่างนะครับ มีพื้นที่ว่างก็เลยคิดจะปลูกนะครับ ก็ยอดใบก็ไว้ให้ช้างกิน
ยอดก็ไว้ให้ช้างนะครับ ต้นก็จะเอาไปปลูกเห็นมันสวยๆ นะครับผม
นี่นะครับ ไปเลย จัดไปเลยครับคุณอา จัดไปเลยครับ โอ้ คุณลุงนี้อายุ 60 กว่าแล้วนะครับ แต่กำลังแบบ โอ้โห ยังไหวนะครับ ยังทำงานได้ครับ คุณลุงนี้ นะครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นควาญเขียวก็นะครับ อาศัยบุญบารมีนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นำพาให้กับพี่น้องควาญช้างนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ บุญนำพานะครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ สวัสดีครับ